กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับ Nabdao สาวลาวคือเก่า นี่ก็คือเฮาสิพามากนมันเนาะ เพราะว่าถ้าทุกคนที่เบิ่งคลิปเฮามาตั้งแต่ต้นที่เฮาเปิดช่องใหม่ๆ กะสิเห็นเฮามีสวนมันเนาะ ตอนเฮามาเก็บหมากบวบ แล้วสิมาให้เบิ่งว่าตอนกนสิเป็นแนวใด เพราะว่าหญ้าหลายแฮงทุกคน ป้า จักสิหาเห็นต้นมันหรือบ่เนาะ เพราะว่าที่ให้เบิ่งตะกี้กะหญ้าก็บ่หลายปานใด กะหลายอยู่ แต่ว่ามันยังบ่ใหญ่หั้นน่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กะใหญ่แล้ว เฮาก็เลยสิมากน แต่กะคือสิเห็นแหละเนาะ ส่ำป่าหญ้าเลยทางหลังมันกะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ นี่ก็แม่นสวนมันของเฮา จักต้นมันอยู่ไสบ่ฮู้เนาะ <laughs> ก็คือมีแต่แบบป่าหญ้าเต็มเลย แทบสิแบบหาแนมหาต้นมันบ่เห็นเลย ไป เดี๋ยวเฮาไปกนกันเลยเนาะ เดี๋ยวเขาถ่าโดน เขาสิให้หัว นี่เนาะ นี่เฮาก็เข้ามาอยู่ในสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือได้ขุดเอา เพราะว่าไม้งัดมันก็คือหักแล้ว ไม้งัดก็คือแต่ปีกายพู้นแหละเนาะ มันก็หัวบ่ใหญ่ มีแต่หัวน้อยๆ ใหญ่เติบเนาะ หัวใหญ่แต่ว่าขาด ใหญ่หัวเดียวเนาะนี่ <laughs> แล้วก็คือหัวน้อยๆ ก็คือขุดเอานั่นแหละเนาะ อ่อนอยู่บ่ไอเตอร์ อ่อนอยู่บ่ อ่อนอยู่ เฮ้ย
นี่ขี้มินบ่นี่ ขุดมันก็จะได้ขี้มินบ่
เพิ่นว่าขุดมันได้ขี้มินเนาะ ใส่เอามาเบิ่งดู
มินบ่นี่
มันบ่แม่น
ยังไงนะ
จะมันหัวหยังแหละ หัวมันอยู่ในป่านี่แหละ มันขี้มิน นี่ จักหัวอีสัง มาสิขุด อ้าว ไปจับกล้อง
หัวนั่นก่อน มันสิหัวน้ำมันดูมันขาด
เด้ๆ ตัวนี้
เฮ้ย
แต่น้อยๆ เนาะ หัวมันกะแป๊บเดียว
มันบ่งาม โอ้ย หัวน้อย
หัวมัน มันยังบ่พอกนมาจักอันนี้
พอแล้ว มันบ่งาม
มันคือหัวน้อยแท้ซะ
มันบ่งาม
หัวมัน ขาดอีกแล้วป้าหัวใหญ่ๆเอามาจับกล้อง ไปทางไหนอีกเลย ฮะ คือตอนนี้ฮะเป็นคนลงมือไปพูดเองเนาะ เรื่องสัมผัสทอน
มันบ่ขาดบ่เห็นแบบนี้ มันยังแน่นอยู่อ่ะ
อีแต่
นี่ขาดแล้ว
ขาด ขาดไปบักหลายเลย หัวน้อยๆก็ขาดโอ๊ย ใช้แล้วมันน่ะ
เสียงเท่าแม่เพิ่นหาหน่อไม้ควักๆอยู่ผู้เดียวเพิ่น
แม่หาหน่อไม้อีใส่เกาะ
นี่อยู่หั่นแหละอะ
น้ำเห็นแล้ว
ระวังหมากตุ้มแย่เด้อ
มันไม่ได้อีก
โอ้ยย่างอยู่ในหันหลายครับ
อยู่ใส่
แถวป่านี่แหละ
เช็ดตี้หมุนลุกมาตอนมา เอ้าคือสับเลย
ถ่ายใกล้ๆติ
นี่มาแต่วะ
ถ่ายใกล้ๆซูม
หาไม่เห็น แล้วยังมาเบิ่งใกล้ๆ
ไปเบิ่งใกล้ๆ
อยู่ไกลแท้ มีหัวนี้ไง
ไป ไปเบิ่งดูว่ามันเป็นอะไรมีหัวบ่ พี่น้อง
นี่หัวมัน <laughs> ใหญ่แต่คือต่อตัวอิดเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
หัวบ่ใหญ่ปานใด
แล้วมาเบิ่งทางหลัง โอ้ย ได้แล้ว ได้อยู่บ่เลยนี่ เฮ้ย คุณเอามาบันไดกระถอนหายใจมันเลย
ขาดหลายแท้
มูเนาะสูดดึง
ได้เสาหัวได้
เกาะหัวเกาะหางเลย
ได้มันหัวบ่ใหญ่
โอ้ครบเนาะ หญ้า หญ้าทั้งหมดเลย
หกขนาด
มีแต่ทางนี้แหล้วเนาะแบบบ่มีหญ้านิดนึงที่เฮาเคยพามา
พุ่นแถวนั้นหญ้าหลาย
เอาหมกบวบ เตาะมัน อันนี้สุกได้ไอ้เตอะเลย
เสือมันไฟทุกคนสบาย พุดซะก่อนเดี๋ยวมันขาด พุดอ้อมๆก่อน
ยังแน่นอยู่ค่ะ
พุดอ้อมๆไปจากนั้น
ต้องขุดกว้างๆเลย
พุดเวิงใหญ่ๆเลย
มันจะได้บ่ซับหัวมัน
ดินแข็งนะบ่พอมันกับหัวน้อยอีกเนาะโอ๊ย
มันบ่งามคือมาเอากรุ๊บนี่เอาบ่กรุ๊บนี่เอา
เอามา
แดด
ป้าหัวไอ้เตอะ
แม่กระดังตังเลย กลมต่อใหม่เด้อ
มาลองเบิ่งบัด
กดเลย
มาลุ้นมาลุ้นหัวมันใหญ่ส่ำใด นี่นี่ ดึงลงไป
หัก
ขาดแล้ว
หัก
ขาดแล้วโอ้ยบ่มี
อุ้ย
หัวเลยหัวนิดเดียวเอง
มันบ่ใช่ละเด้อนั่นนี่ ผู้ใดมาลักเอามันข่อยหัวมันคือน้อย เอาตายเลยแล้ววะจุด
ลองขุดเบิ่งดูเผื่อมันมี
ตายแล้ว
คันตายนะบ่มีบ่
ตายมันก็บ่มีหัวแล้วเนาะ
เวลามันตายจะลำมัน
ก็ต้องเบิ่งใหญ่
ถ้าปวด อุ้ย
ขาดอีกแล้ว
นิดเดียว
ตัดน้ำมันนะ สิขุด เอาไปนี่ก่อน ตัดสายตัวนี้
พูดแล้วก็ต้องได้นั่ง เสื่อมแซ่บนะสรุป
หัวมันสิบ่ขาดบ่เฮ็ดไว้
บ่คะ
โอ้ยหัวน้อยๆ
ก็เอาว่าบ่ได้ก็ถอนหายใจบ่นั่นเนาะ เขาเห็นมันเขาขุดแต่หัวยังไง
มันเขางามเด้
มันมามันเจ้าของ เฮ้ย หัวนายหักไปเลย ถ้าคือก้นไปเวิ้งไงแต่แล้วเนาะ เบิ่งมันเขา
ได้แค่นี้เอง
นี่สุนี่
มือแรก
ก้นออกมากะ บ่ว่าบ่ปวดเลยเนาะ บ่ว่าแบบ หัวยังไงแตกแบบ
ผู้ตัดลำกะตัด
ตามมันก็จะเอามีดตัดอีก ไม่งั้นหักมันก็บ่ม่วนแล้วเนาะกดมัน
นี่จับอีกแล้ว
ดินก็แข็งแข็ง หลังคนก็แตกนะมัน
เอา ลึก อ่ะขาดเลย
ยาแล้วจังหาน้ำมา
ระวังตดออกเด้อ
ได้ต้นออกเยอะ หัวตะเอ็ด
หัวยาวอยู่ ถือว่ายาวเลยอ่ะ
มันอะไรนี่ มีเพิ่มอะไร
หัวปลาดก
อื้อหือ ขาดเลย เฮ้ยเวทเอา
เบิดละมั้ง ขาดบ่ ขาดอีกคือเก่า
ขาดอ่ะ
คันเด้
เอาตุ้มแง่บ่ เมื่อยบ่
สบายดี ไหน
มันแดดเนาะ
พูดเป็นเรื่อง ถ้าพูดกันแล้วบอก
บางหัวมันก็จะสักลงลุ่มเด้
คันดีได้ยังแม่นหรือไม่จักนี่ เฮ้ย
เมื่อยบ่ <laughs> เบิ่งสภาพหน้า เมื่อยบ่เมื่อย
จีแห้งก่อนเนาะ มาหลังจากที่เราพักผ่อนมาแล้วมาเอาช็อตเด็ดทุกคน เพิ่นว่าคาดว่าตัวนี้น่าสิหัวใหญ่เพิ่นว่า
รุ่นกันเลย
เอ้า
โอ้ย โอ้ยยาว ตายโอ้ย ไอ้ดิ
โอ้ยตายเลย
เสียหน้าเสียตาเบิดแบบ
นี่แบบนี้นะคือสิมีอยู่ไป นี่
กำลังว่าสิมาเอาช็อตเด็ด
นี่แบบนี้คือสิมีอยู่
เสียหน้าเสียตาเบิดแบบ นึกว่าจะไงให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
กำลังว่าสิง่ายออกมาแล้วแบบความคิดเฮาก็คือสิแบบบัวหัวใหญ่ๆส่ำแขนส่ำแขนนี่เนาะ
มันขาดบ่มากินขาดบ่
ไม่ได้ขาดนะคือ
ขาดนั่น
ขาดน้อยดึงยามเนาะมันบ่ได้ขาดมัน
ยัง
นี่นะคือเขาบ่มีหัวนี่
พยายามเนาะน้อยเดียวเนาะ ตัวหัวใหญ่เห็นบ่ อย่าต้องมาสิชุดเด้อเนาะ นี่ตัวนี้ได้นี่
นี่คือที่ขุด
นะนี่เราลองเบิ่งตัวนี้ไอ้เตอร์
หัวใหญ่
นี่ตัวนี้เสื้อแล้วนี่ใหญ่แน่นอนนี่
โอ้ยบ่จักเสื้อแล้วนะใหญ่แน่นอน
บ่มันเป็นบวมด้วยนะ น้องเชียมตัวนี้ค่ะ
คักอีก เลือกเสียมอีก
งามมาเปียก ฉันก็เห็นหัวเลย
เห็นหัว
เอาเรื่อง
เบิ่ง
โอ้ยหัวเดียวเอง
หัวใหญ่แน่นอน
อุตส่าห์คุด
จะไปหาทายนะ
หัวใหญ่แน่นอนเพิ่นว่าโอ้ยตาย ก็ใหญ่อยู่น่ะเนาะ
มันแก้ว
สมันแก้วพุ่นน่ะมันม่วง เฮ้ย
กินได้นะ
ก็สิเที่ยงแล้ว
เขาถ่ายสั้นๆแล้วเรามาถ่ายใหม่ก็ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วเนาะเดี๋ยว Nabdao ก็สิได้ ไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องพ่อแม่พี่น้องไปว่าแต่ส่ำนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอ ฝากกดติดตามเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาให้แหน่เด้อเพราะว่าดาวหาเขาผ่านเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ